สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมมารับชมครับเลขวิ่งจากนนทบุรีนะครับ เข้ามาสู่งวดนะครับ เลขวิ่งนนทบุรีท่านผู้ชมถ้าท่านใดได้รับชมนะครับ ที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาครับ เลขวิ่งนนทบุรีนะครับเพิ่นให้เด่นมากคือ2กับ3วิ่ง2กับ3นะครับจับคู่นะครับจับคู่เพิ่นจับมาให้ได้พี่น้องแต่ว่า แม่เพิ่นว่าถ้าชอบนะครับมีเลขเด่นให้มาจับใส่เลขวิ่งได้เลยนะครับจับคู่เพิ่นก็ว่ามีเข่ามีหลุดนะครับผมมีงวดเข่างวดหลุดงวดที่ผ่านมาจับคู่ให้บ่เข่าครับผมแต่ว่าเพิ่นเน้นนะครับเน้นเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็จับหลัก3 3 5 3 5 5 3มา6 3ท่านผู้ชมก็ถือว่าใกล้เคียงแต่ว่าเน้นเลขวิ่งนะพี่น้องเอามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 สายด่วนจากแม่นนทบุรีครับเลขวิ่งนนทบุรีนะครับผมมาแล้วนะครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดี FC บ่าวเฒ่าเออจ้า
ครับผมนะครับจับคู่ขึ้นเด็กแต่เสียดใช่ไหม
ฮะ
จับคู่นี่ไหมโอ้35 53มา63
งวดนี้แม่ก็จับคู่ให้เด้อบ่าวเฒ่าไปจับคู่เอง
ให้แต่เลขวิ่งมากมาครับผม
แม่น
เลขวิ่งนนทบุรีนะครับผมแม่นนทบุรีครับจังไหนแม่เลข
งวดนี้ก็ได้9กับ2บ่าวเฒ่า
ได้เลยเป็นบ่
แม่
ได้มาแล้ว
งวดนี้
ครับ
แต่ว่าอันนี้เด้อบ่าวเฒ่าข้างบนแม่บอกงวดนี้งวดที่สองแต่ว่าแม่บ่บอกว่าที่มาที่ไปเด้อเพราะว่าให้มันออกงวดนี้ก่อนแม่จังสิบอก
จังไหนคือว่ามีที่มาที่ไปจะบอกอีหยังหรือจังไหน
แม่ได้สามตัวบนงวดนี้
เอางวดที่แล้วเขาบ่คือว่าจังซี่บอก FC เพิ่นก่อน
งวดที่แล้วนั่นได้951
โอ้เอาแม่นนทบุรีเพิ่นว่าที่มาเด็ก951แม่นบ่แม่คือบ่เห็นบอกผมเนี่ย
บ่บอกแล้วบ่าวเฒ่าบ่โทรหาแม่มือเลขออกถ้าบ่าวเฒ่าโทรหาแม่แม่ได้หลายครับ
โอ้ยแม่ผมมือเลขออกผมก็เป็นวุ่นๆเป็นว่ารออาจารย์นั่นรอเซียนนั่นรอเซียนนี่อยู่พี่น้องเนาะครับ
แล้ว
เสียดายแท้ละแม่แม่น่าจะติ้งส่งไลน์มาให้ผมก็ได้ ตรงกับไอ้นี่บ่แม่
งวดนี้แม่ได้อีก
ได้มาสามตัวเลยบ่
แม่ได้บอกที่มาที่ไป เพราะว่างวดนี้งวดที่สอง
ครับ
ออกงวดนี้ก่อน ถืองวดนี้ก่อน แม่จังสิบอกที่มาที่ไป
บ่แม่นแปลเลขเพิ่นมาเด้ บ่แม่นเด้ มันบ่แม่
บ่
ครับ
บ่ อันนี้เลขแม่เอง
เนาะครับ เดี๋ยว FC เพิ่นจะว่า โอ้ย แม่เพิ่นไปเอาเลขผู้นั้นมาตัวนี้ บ่ว่า บ่แม่น มันบ่แม่ เป็นเลขแม่เอง
แม่แฮงว่าสิบอกกับบ่าวเฒ่าตั้งแต่มื้อเลขออกแล้วพุ้น
ครับ
แม่เลยบอกบ่าวเฒ่าว่าพ่อเรียนอยู่ในช่วงนี้ ย้านบ่าวเฒ่าโทรมานะ แม่เลยบอกว่าให้มื้ออื่น
แม่ว่าอยู่พาพ่อไปเรียน ไปเรียน ก็เลยถามแม่เพิ่นเรียนหยัง เรียนธรรมะเด้อท่านผู้ชม พ่อเพิ่นจะไป จะสอบ จะไปสอนบ่แม่
แม่น
เอา เลขวิ่งจากนนทบุรี 9 กับหยังก็แม่
9 กับ 2
ครับ วิ่ง
เน้นล่างเด้อบ่าวเฒ่า เน้นล่างเด้องวดนี้
เน้นล่างมันบ่ครับผม
แม่น 9 กับ 2 เน้นล่างเด้อ
วิ่ง 9 กับ 2 เน้นล่าง
แม่น
เอา งวดที่แล้วก็มาล่างนะแม่เนาะ มา 3
แม่น
9 กับ 2 ตัวใดเด่นกว่ากันแม่
9 กับ 2 แม่ก็มัก 2 หั้นแหล้ว
แต่ว่างวดที่แล้วแม่นี่ 2 กับ 3 แม่เพิ่นว่าเด่นทั้งสองตัวท่านผู้ชม งวดนี้หนักไปที่ 2 เด่นไปที่ 2
แม่น
โอ้ 2 นี่เป็นล่างนี่ตรงกับเลขดับพ่อเซียนทอง
แม่นอยู่ เขาก็วางซั่นล่ะ
พ่อเซียนทองให้ดับ 2 นี่แม่ แม่ล่างเนี่ย
แถมเขาก็บอกว่าดับ 2992 อีก แต่ว่าแม่ก็ว่าแบบว่ามันดับทั้งสองตัวเป็นไปบ่ได้ 9 กับ 2 นี่ดับทั้งสองตัวเป็นไปบ่ได้เด้อบ่าวเฒ่า
เน้นล่าง 2 เน้นล่าง
แม่น
เอา เลขสามตัวที่ว่ามานี่แม่จะให้เป็นเลขว่ายังไง เลขมีที่มาบ่แม่
เลขมีที่มา
ครับ
515
เอ้า คือจะตัวเก่าแม่
อย่าว่าตัวเก่าเด้อบ่าวเฒ่า 515 เลขสองตัว 15 เด้อบางบน
ครับ
บ่าวเฒ่า แม่ยังว่าบ่าวเฒ่าสิว่าอยู่ว่าเลขตัวเก่า
ผมก็ว่าตัวเก่าแล้ว 515 เนี่ย
แม่น 515 เด้อบ่าวเฒ่า แล้วก็ 15 สองตัว
สองตัว 15 อันนี้เป็นเลขบนมันบ่แม่
แม่น
เอา
อย่าว่าเลขออกแล้ว 51 มันสิบอก 15 บ่ อย่าว่า
โอ้ย
แม่เคยประมาทมาแล้ว
อย่าว่าจังสี่โถเว้ยแม่ จะมา 5115 อีกเนี่ย
แล้วแม่เคยประมาทมาแล้วเด้อบ่าวเฒ่า
ครับ
จะบอกว่าออก 51 แล้ว มันคือสิมาออก 15 อีก เพิ่นว่า
ครับ แต่ว่าเลขวิ่งไอ้ของนนทบุรีนี่บ่จับคู่ให้แม่นบ่แม่
บ่แม่ว่าจับคู่ให้มันมา9กับ2
9กับ2 มามานำกัน
อย่าประมาท อย่า9กับ2นี่มันอย่าประมาทมันบ่มานำกันโดนแล้วเด้อบ่าวเฒ่าสิบอกให้
ครับ ครับ
คนสิว่า2992ดับเพิ่นว่า
ครับผม เอาท่านผู้ชม
เออ
นี่แม่นนทบุรีอยู่ในสาย
ประมาท
งวดที่แล้วครับเลขวิ่งนนทบุรี2กับ3นะแม่เนาะ
แม่เห็นอยู่บ่าวเฒ่าไปวัดป่าหาอันครูบามื้อนี้
ครับ
ครูบาเพิ่นว่าได้หยังก็541เรื่อง อัน415
541ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
เออ
โยมผู้ยิ่งว่าสั่น
นั่นแหละ
พาไปเบิ่งเลขยับอยู่ใต้เงาต้นโพใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นจุดธูป
อืม
เห็นเลขโตคักโตบักใหญ่514
นั่นล่ะแม่ว่า15น่ะอย่าประมาท
ครับ ครับโอ้ยอย่าสิว่าเถอะ
ประมาท
ก็ได้คุยกับไอ้ครูบาเพิ่นโอ้ยครูบาอย่าสิว่ามันจะมาตกเก่าซั่นดอก
นั่นแล้ว
<laughs>
แม่ว่าแม่เว้าอยู่ว่าบ่าวเฒ่าอย่าประมาทเด้อแม่ว่าแม่เห็นคลิปอยู่ ว่า15มันสิฮ้องโอ้ยตายกันเด้
แต่ว่านี่ที่แม่ นกไปหาน้องเปรมมื้อนี่เพิ่นให้เลขตรงกับเลข หลวงพี่ลึกลับเลยเด้3ตัว เพิ่นให้439ต่อหลวงพี่ลึกลับให้349
อืม
ครับ
บ่แน่เด้
นี่แล้วแต่ของแม่นี่งวดที่แล้วได้951บ่แม่ที่ว่าได้มาน่ะ
แม่น
ท่านผู้ชมแม่เพิ่นว่าเลข3ตัวงวดที่แล้วได้951มางวดนี้เอา จะมาหา15ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซ่อมเบิ่งจะแม่นบ่ เนาะครับ แม่เพิ่นว่างวดที่ผ่านมานี่ ได้มางวดแรกบ่แม่งวดที่แล้วเนี่ย
งวดแรกนี่งวดสองนี่
กะจังมาแม่เพิ่นว่าคือบ่โทรหาแม่เพิ่นมื้อไอ้ เสาร์วันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยบ่ได้โทรแล้วครับผมแม่เพิ่นก็บ่ส่งไม่ธรรมดาแม่เพิ่นจะโทรมาบอก ได้มา951ตรงๆเลย
951ตรงๆเลยแล้วบ่าวเฒ่า
งวดนี้คือได้มาไว้แท้หรือจังใด
งวดนี้ก็515
515 15เอา
แม่น
ถ้าเป็นเลขวิ่งนะท่านผู้ชมเด้อเลขวิ่งนนทบุรีงวดที่แล้ว2กับ3ครับเด่นทั้ง2ทั้ง3มา63แต่ว่าแม่เพิ่นนี่โอ้ยเน้นให้คู่35 53นะครับแต่ว่างวดนี้วิ่งนนทบุรี9กับ2ให้เน้นล่างแม่นบ่แม่
เน้นล่าง
เน้นล่างท่านผู้ชมเน้นที่2นะครับเลขวิ่งจับคู่แม่เพิ่นบ่จับให้งวดนี่ ให้หาตัวมาใส่เอาแม่นบ่แม่
แม่น
ท่านผู้ชมหาตัวมาใส่เอาแล้วก็เลขมีที่มาเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมจะแม่นคือแม่เพิ่นว่าบ่ผมว่ามันจะมาบ่ตัวเก่านี่515 15นี่
จ้ะ
มันออก51มันจะมา515แม่เพิ่นได้มานี่งวดที่2ท่านผู้ชม งวดที่แล้วได้9 951มาบ่แม่
แม่น
เอาแคปหน้าจอครับผม
แม่บ่ได้เอาเลขไผมาเว้าเด้อนี่
บ่ได้เอาเลขไผมาบ่แม่คือได้มาบ่
แม่น
เอาคือจะไม่มีไผให้เลขเก่าดอกนี่
บ่มีดอกบ่าวเฒ่าผู้ใดก็สิว่าโอ๊ยมันออกแล้ว51มันสิบ่ออก15จังใด
ครับ นี่เลขแม่เพิ่นได้มาเด้อท่านผู้ชมเด้อครับผม บ่ได้ แล้วแต่ผู้มักมันว่าแม่
แม่น
แม่เพิ่นเอามา นี่ได้งวดที่สองพี่น้องนะครับลองเบิ่งก่อนเบิ่งไว้ก่อนซ่อมเบิ่งก่อนนะแม่เนาะ
ซ้อมเบิ่งก่อนมักกะซื้อบ่มักกะผ่าน
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นเป็นเลขเก่าบ่าวเฒ่านี่แกท่านผู้ชม นะครับไปหาปูที่สูตรก็มีนี่ครับแต่ว่าเลขเก่านี่เพิ่นก็ตัดว่าเลขเก่ามันออกแล้วก็ตัดไป เอานะครับสำหรับเลขวิ่งนนทบุรี9 กับ 2นะแม่เนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่เพิ่นได้เลขมีที่มา เป็นเลขแม่เพิ่นได้มาเด้อพี่น้องไม่ได้ไปเอาของใครมานะครับผม คือข้าเจ้าคือจะบ่ให้ตัวเก่าดอก515เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ผู้ใดหันเลขผู้ใดตรงกับของแม่อย่าว่าแม่เอาของเพิ่นมาเว้าเด้อ
<laughs> นะครับ เสียดายขอโทษมาบอกผมเลยเว้ย951ผมทั้งได้915แม่
แม่เห็นอยู่ของบ่าวเฒ่า
915ผมเนี่ยถ้าตีฝันแท้ๆน่าจะจับไล่เลี่ยงสิแม่ฝันเห็นผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยมาหาคน ที่จริงเก้าแล้วต้องหาดิแม่เด็กน้อยตีเป็นหนึ่งเขาจะเอาหนึ่งไปไว้ท้าย ผมเป็นอย่างผมขึ้นเล่นเป็นตีเป็นเก้าเป็นหนึ่งแล้วเป็นหาเนี่ยโอ้ยเพิ่นเลี่ยงมาให้แล้วแต่ว่าผมมันสลับผิดท่านผู้ชม
ก็นั่นแล้ว
เอา
ฝันไปละงวดนี่
ท่านนี่ฝันได้แม่เพราะว่ากันมือเฮ็ดงานสิ ผมจะบอก ผมจะต้องตั้ง สมาธิให้ว่างๆผมนี่แม่ คือวันพระผมจึงจะตั้งใจขอนะครับตั้งแต่ได้องค์พระศิวลีมาขึ้นหิ้งพระนี่ก็ถือว่าเป็น
วันพระ
เพราะว่าเพิ่นนี่ขอโชคขอลาภเพิ่นทั้งนี้นี่ครับเพิ่นด้านโชคด้านลาภนะครับพระศิวลีนี่ขอโชคขอลาภ ได้มาขึ้นหิ้งก็ถือว่าแม่นอยู่แม่ ครับผม ปู่เพิ่นให้มานะครับ เพิ่นว่าที่แรกจะบ่ได้ดอกเอามาดอกเพิ่นว่าผมได้ถามมันว่าเอาไปขึ้นหิ้งบูชาได้บ่เพิ่นว่าขึ้นได้นะครับผมเพราะว่าผมบ่มีห้องพระแม่ๆคันเอาเพิ่นมาคันบ่เอาขึ้นหิ้งจะบ่มีวางไว้ นะครับบ่ได้เฮ็ดห้องพระห้องหยังเพิ่นว่าเอาไปขึ้นคู่กันได้แต่ว่าขยับให้เพิ่นอันนี้แน่กับองค์พระแก้วมรกตเพิ่นว่าขยับให้เพิ่นมาอยู่ข้างหน้าจักหน่อย ครับ
เพิ่นก็มาให้สู้ให้ลาภเนาะ
แม่นได้เพิ่นมากก็ถือว่าตั้งเห็นบ่ครับจุดธูปรอบนั้นก็ได้484
แม่น
ครับก็ขอเพิ่นแหละครับผมว่าขอสาจังไดก็3ตัว2ตัวเด้อ
งวดนี้บ่เข้าเนาะ มันให้จุดธูปบ่าวเฒ่าได้692
แม่น
เนาะ
<laughs> จุดธูปแม่เป็น6
คันออก62แม่ก็ถือเด็ดบ่าวเฒ่าของล่าง
เอาเนี่ยบ่าวเฒ่ารบกวนสักนิดครับผม
ค่ะ
ครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เลขวิ่งนนทบุรีนะครับ ได้มาต่องวดแล้วครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เพิ่นได้ 9 กับ 2 มาให้เน้นล่างให้พี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ 3 กับมา 63 แต่ว่าเน้นเลขวิ่งเด่น 2 นะครับผม แม่เพิ่นบอกว่าเถาเลขมีที่มา งวดที่แล้วได้มา 951 เป็น 3 ตัวบนนะครับ งวดนี้นะครับ แม่นว่า 515 15 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ซ่อมเบิ่งก่อน เบิ่งไปก่อน แม่เพิ่นว่าอย่าฟ้าวเชื่อนะครับ เพิ่งได้มางวดที่แล้ว งวดแรก งวดนี้งวดที่ 2 ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ